รู้ตัวว่าน้ำหนักตัวเองอะค่ะเริ่มเยอะอยู่ที่105เลยนะคะหลังจากแค่10วันเนี่ยค่ะก็ลงมาที่102ค่ะเวลากินแต่ละครั้งก็คือกินจนจุกเสี่ยงต่อโรคต่างๆความดันไขมันเบาหวานไม่อยากจะเป็นตรงนั้นในอายุแค่นี้นะคะ ที่ตั้งใจมาลดน้ำหนักนะคะเพราะว่ารู้ตัวว่าน้ำหนักตัวเองอะค่ะเริ่มเยอะเป็นคนที่ไม่ค่อยกินจุกจิกค่ะแต่ว่าเวลากินแต่ละครั้งก็คือจะกินเยอะค่ะน้ำหนักตอนแรกเนี่ยค่ะ105เลยนะคะหลังจากแค่10วันเนี่ยค่ะก็ลงมาที่102ค่ะเห็นว่าค่าเปอร์เซ็นต์ไขมันก็ลดลงเยอะเลยค่ะ
หลังจากวัดองค์ประกอบของร่างกายนะครับ ก็พบว่ามีภาวะที่น้ำหนักเกินนะครับ อาจจะต้องมีการลดไขมันลง โดยโปรแกรมการฝึกออกกำลังกายของเรานะครับ เน้นไปที่การเผาผลาญพลังงานนะครับ เช่นพวก Circuit Training นะครับ เป็น Low Impact Exercise มีแรงกระแทกต่ำเพื่อความปลอดภัยในการออกกำลังกายนะครับ
คุณหมอก็ให้คำแนะนำนะคะว่าเนี่ยทานน้ำน้อยก็ต้องทานน้ำเพิ่มค่ะทานอาหารที่มีโปรตีนเยอะๆลดพวกไขมันแล้วก็ของหวานของทอดค่ะ
ก็หลังจากที่ได้ตรวจวัดชีพจรดูลิ้นก็พบว่าชีพจรมีเสมหะคั่งค้างเยอะ แล้วก็ลิ้นค่อนข้างมีความร้อนเยอะ ก็ในของแพทย์แผนจีนนะคะ ก็จะมีโปรแกรมเป็นฝังเข็มครอบแก้ว เพื่อที่จะลดน้ำหนักรวมถึงเป็นการปรับสมดุลขับเสมหะออกไปด้วยค่ะ
ก็มาออกกำลังกายนะคะก็เป็นระยะเวลาสั้นๆค่ะหลังจากที่ฝังเข็มแล้วก็พร้อมออกกำลังกายแล้วก็ครอบแก้วนะคะรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะประจำเดือนเริ่มมาตรงแต่ว่าหลังจากออกกำลังกายไปแล้วแล้วก็นอนหลับรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นค่ะ อยากจะชวนทุกคนนะคะมาฝังเข็มครอบแก้วแล้วก็ออกกำลังกายกันนะคะเพราะว่าดีต่อตัวเราเองด้วยน้ำหนักลดโรคหายค่ะ